สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้แต่พาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบาติกและเส้นลายทองเคหะบ้านโพธิ์จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะเตยมาตามเสียงลือเสียงเล่าอ้างนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์มัดย้อมเขียนเส้นลายทองที่นี่เนี่ยสวยงามมากๆ เพราะฉะนั้นเตยมาแล้วเนี่ยไม่ให้เสียเที่ยวจะกลับมือเปล่าได้ยังไงใช่ไหมคะ สินค้าสวยๆ ทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นฝีมือของแม่ๆ ป้าๆ ที่เข้าร่วมโครงการชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อมุ่งเน้นในการช่วยสนับสนุน เพิ่มช่องทางการประชาสัมพันธ์ การขายสินค้าชุมชน และสร้างโอกาสทางการตลาดให้ชุมชน อย่างผ้ามัดย้อม เขียนเส้นลายทองที่นำมาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้ากระเป๋าผ้าเช็ดหน้า ขายตั้งแต่ราคาหลักสิบจนถึงหลักพันเลยล่ะค่ะ ตอนนี้เตยอยู่กับพี่อุไลวันเคนทวายค่ะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบาติก และเส้นลายทองเคหะบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราสินค้าของเรามีอะไรบ้างและมีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะพี่เต้าค่ะ
ไฮไลท์ของเราอย่างชุดที่ท่านพิธีกรใส่เนี่ยค่ะ เป็นผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติ
นี่
ซึ่งมีส่วนผสมจากดอกดาวเรืองจากวัดหลวงพ่อพุทธโสธรเพิ่มมูลค่าโดยการเขียนเขียนเส้นทองเข้าไปค่ะ เพื่อให้เกิดความลวดลายค่ะ
นี่เลย
เขาเรียกว่าศิลปะการเขียนเส้นลายทองโทนสีน้ำตาลนี้เราจะได้จากเปลือกต้นนนทรีป่าต้นไม้ประจำจังหวัดของเรานะคะงานแต่ละชิ้นกว่าจะออกมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งมัดทั้งย้อมทั้งเขียนเส้นก็ใช้เวลาเกือบอาทิตย์ต่อหนึ่งชิ้น
ซึ่งตอนนี้นะคะชุมชนแห่งนี้ก็ได้เข้าร่วมโครงการชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตทค่ะ ซึ่งตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ทางปตทชุมชนยิ้มได้ก็ช่วยให้เราประชาสัมพันธ์ทั้งทางออนไลน์และออฟไลน์นะคะ ซึ่งมันเป็นการตลาดที่ดีอีกอย่างหนึ่งที่ให้คนส่วนใหญ่ที่เขายังไม่รู้จักตัวตนของเราได้มาสัมผัสงานเรามารู้จักตัวตนของเรา
ค่ะ
ก็อยากเชิญชวนทุกๆวิสาหกิจชุมชน ทุกๆชุมชนเข้าร่วมโครงการค่ะ แล้วเราจะได้เติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ
นี่คือการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ได้เข้าร่วมโครงการชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท ซึ่งก็มีการใช้ความรู้เรื่องของการใช้ผ้ามัดย้อมและการเขียนเส้นลายทองนะคะ ซึ่งเป็นศิลปะภูมิปัญญาของชุมชนในอดีต มาต่อยอดความคิดสร้างสรรค์คนรุ่นใหม่ ยิ่งได้รับแรงสนับสนุนนะคะ จากโครงการชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตทค่ะ ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสร้างเศรษฐกิจฐานรากเป็นการผลักดันสินค้าของชุมชนให้มีช่องทางจัดจำหน่ายที่เพิ่มมากขึ้น และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ รวมถึงสร้างรายได้กลับสู่ชุมชน ส่วนชุมชนไหนนะคะ ที่อยากจะเข้าร่วมโครงการชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตทค่ะ สามารถไปสมัครได้เลยนะคะ ที่ Facebook ชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตทค่ะ หรือเข้าไปอุดหนุนสินค้าของชุมชนกันได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชุมชนยิ้มได้ ดอท คอม ส่วนตอนนี้ค่ะเตยขออนุญาตไปอุดหนุนของของแม่ๆป้าๆก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โครงการชุมชนยิ้มได้